อ่าสำหรับพี่ๆนะคะที่ใช้ Alphard สามสิบ อยู่มีปัญหาเดย์ไลท์เหลืองไหมเข้ามาจัดที่ DK เท่านั้นนะจ๊ะหลังจากที่อัปเกรดไปแล้วใช้ได้ยาวๆไม่กลับมาเหลืองไหมอีกนะคะ
Would it be? Could you imagine where our lives would lead? That silly ring, it wasn't meant to be. Luckily, you saw in me something I couldn't see.
คืนนี้ยาวๆกันเลยนะคะสำหรับเจ้า Alphard สามสิบ นะคะซึ่งปัญหา daylight อีกแล้วจ้านะคะเหลืองไหมคือทุกรุ่นทุกยี่ห้อจริงๆนะคะสำหรับชุดไฟ daylight นะคะแต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะก็คือไม่จำเป็นต้องไปเบิกโคมนะคะแค่ daylight เหลืองนะคะแต่ต้องไปเบิกโคมข้างละเป็นแสนนะคะพี่ๆไม่ต้องนะคะเข้ามาใช้บริการที่ DK นะคะราคาน่ารักนะคะและใช้งานได้จริงๆนะคะคือหลังจากที่อัปเกรดไฟไปจากทางร้าน DK นะคะน้องก็หอมย้ำว่าไม่กลับมาเหลืองไหมอีกใช้งานได้ยาวๆนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจเข้ามาได้เลยนะคะและเคสนี้นะคะก็คือให้ดูหน้าตาก่อนพี่ตูนนะคะก่อนอัปเกรดไฟไปจากทางร้าน DK นะคะให้ดูชุดไฟเดย์ไลท์เหลืองนะคะของเดิมก่อนนะคะ ก็คือเหลืองของจริงอ่ะพี่ตูนแสงแทบหายแล้วด้วยนะคะอ่ะอีกหนึ่งข้าง นะคะโอ้โห เหลืองทุกจุดนะคะใช้คำว่าเหลืองไหมเลยทีเดียวนะคะไม่ต้องกังวลนะคะเข้ามาที่ DK แล้วรับรองจบทุกเคสได้งานที่มีคุณภาพช่างฝีมือ งานเนี้ยบทุกคันนะน้องก็ข้าวหอม คิว ซี เองทุกคันไม่ต้องห่วงนะคะโอเคนะคะสำหรับเคสนี้เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จนะจ๊ะเดี๋ยวน้องข้าวหอมมารีวิวให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะเดี๋ยว คืนนี้ต้องยาวๆนะพี่ตูน คือเป็นไงบรรยากาศข้างหลังและในห้องอีกนะจ๊ะคือคิวยาวมากช่วงนี้นะคะสำหรับพี่ๆที่จะเข้ามาใช้บริการนะคะก็จองคิวป่าเดียวเขาก่อนนะคะโทรจองคิวก่อนก่อนที่จะเข้ามานะคะไม่งั้นพี่แบบว่า พี่ๆไม่ได้นัดและพี่ๆเข้ามาเลยนะคะน้องก็หอมและทีมงานเกรงใจไม่อยากให้รอนานนะคะเข้ามาแล้วก็ต้องได้ทำเลยนะจ๊ะไงพี่ชายคืนนี้
ยาวๆเลยครับ
ยาวๆ <laughs> ยาวๆด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวให้พี่ช่างเราทำงานก่อนพี่เทิร์นไป
Please argue already heard me talking about it, man. I'm next, please. Kick you birdies to the curb, I'm all to the next, please. Tryna get this bag, I'm tryna run it up. I'm next, please. Now I got the game in my hand, boy, I'm next, please. Grind for a minute, shine for a
อ่าเสร็จสิ้นการรอคอยแล้วนะคะสำหรับเจ้า Toyota Alphard นะคะซึ่งเคสนี้ นะคะ ลูกค้ามีปัญหาชุดไฟเดย์ไลท์เหลืองไหม้นะคะ ก็ทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะคะ น้องหอมจะพามาชมนะคะ ความสวยของน้องนะคะ หลังจากที่อัปเกรดไฟจากทาง DK นะคะมาพี่ตูนนะคะ ก่อนส่งมอบนะคะ ทุกคันเลยนะคะ น้องหอมก็จะรีวิวให้ดูอย่างนี้นะคะว่าทุกคันทุกเคสจริงๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการที่ DK ก็คือให้ดูงานนะคะว่างานที่ DK เป็นยังไงนะคะ แน่นอนนะคะสภาพโคมนะคะพี่ตูนขยับเข้านิดนึงนะหลังจากที่อัปเกรดนะคะ ให้ดูแสงนะคะก็คือขาวนะคะไม่ออกฟ้าออกม่วงนะคะคือสวยมากนะคะ เหมือนตอนที่ลูกค้าออกรถป้ายแดงๆนะคะ สี daylight อ่ะพี่ตูนอีกหนึ่งข้างเนี่ยนะโอ้โห สวยทุกมุมนะคะ และให้ดูงานนิดนึงนะคะ คือเนียนมากนะคะ เหมือนไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เพราะงานที่ DK เราเน้นย้ำว่าค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะคะ อ่า ให้ดูเลย คือแสงสวยมากนะคะ ก็สำหรับพี่ๆนะคะที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะคะ มีปัญหาเดย์ไลท์เหลืองไหมนะคะ ไม่ต้องไปเบิกโคมใหม่นะคะ เพียงแค่เข้ามาใช้บริการที่ DK รับรองจบทุกเคส และที่สำคัญคือหลังทำนะคะ เดย์ไลท์ไม่กลับมาเหลืองไหมอีก ใช้ได้ยาวๆ และปัญหาไฟโชว์ไม่มีนะคะ ประสบการณ์มากกว่า สิบห้า ปีนะคะสำหรับเรื่องระบบไฟส่องสว่างนะคะ พี่ๆมั่นใจได้เลยว่าเข้ามาใช้บริการที่ DK แล้วนะคะ คือรถแบบว่าสวยเนียบแน่นอนนะคะ ก็สำหรับพี่ๆทุกท่านนะคะที่อยากอัปเกรดอย่างนี้นะคะ โทรจองคิวป่าเดียเขานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ นะคะ ย้ำนะคะว่าต้องเบอร์ป่าเดียเบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ หรือโทรหาป่าเดียเขาไม่ติดนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะที่ DK สาขากาญจนาภิเษกซอยเก้านะคะ ก็เข้ามาพบกับน้องข้าวหอมและทีมงานได้จ้ะจ๊ะสำหรับวันนี้พร้อมส่งมอบแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ
Could it be? Could you imagine where our lives would lead? That silly ring, it wasn't meant to be. Luckily, you saw in me something I couldn't see. Wasn't meant to be. Luckily, you saw in me something I couldn't see.